ทุกคนวันนี้เป็นทางแยงไล่แห่งพี่น้อง แยงหนึ่งนี้แล้วก็แยงหนึ่งอันนี้แล้วก็แยงหนึ่งอันนี้แยงหนึ่งอันนี้แยงหนึ่งอันนี้ โอ้ทุกคน มันเป็นห้าแยก สุดยอดเลย ไปทุกคนเดี๋ยวจะพา เข้าไปทางนี้กันเลย เดี๋ยว ปาโต้ก็จะพาทุกคนเข้าไปชมเบิ้งว่า สวนอนุรักษ์ยาพื้นเมืองนั้นมันเป็นแบบใดพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้อง เข้าไป ชมกันเลย ย่างข้ามป่าไปพี่น้องย่างข้ามป่าตัวนี้เลย ข้ามป่าดงตัวนี้เลย จะพาทุกคนเดินป่า อันนี้ก็เป็นสวนหมากไม้ของบาโต้เนี่ยพี่น้องแต่ว่า บ่ได้มาอนามัยเพราะว่ามัน บ่ได้มันบ่ได้พ่นปลูกแล้วมันบ่ได้พ่น โอ้หอยตูน หอยตัวตูนไม่ขนาดเลย อยู่ทางนี้มีตัวตูนไล่พี่น้อง เอาไว้บัดหน้ามีโอกาสจะพาทุกคนมาเซ หาอยู่หากินอยู่ทางนี้ อ๋อทุกคนเบิ่งแต่ต้นไม้ใหญ่ขนาดเลย กงหนึ่งมันบ่ต่ำกว่าประมาณ ความใหญ่นั้นก็นะจะประมาณหน้า หน้าแปดสิบนี่แหละพี่น้อง หน้าแปดสิบเดี๋ยวความสูงประมาณนั้นอยู่ประมาณ ประมาณสามสิบเมตร น่าจะประมาณสามแปดห้าสามสิบเมตรเนี่ยพี่น้อง ใหญ่ขนาดเลย ทางใหญ่ทางสูง ทางรูปมันแห้งหายพี่น้อง ทางรูปมันโอ้ใหญ่ขนาดเลย ประมาณ หน้าสองร้อยพื้นที่พี่น้องกงลุ่มนะ สุดยอดเลย มันสมชื่อคำว่าสวนอนุรักษ์เอง อยู่นี่ก็ยังมีอีกตัวหนึ่ง อยู่นี่ก็มีสวนไม้พี่น้อง มี มีกกมังมีมะม่วงให้ทุกคนอยู่ในป่าแห่งนี้ กกมะม่วงก็มีได้เพราะว่าเป็น มะม่วงกับมะมีแห่งก็เป็น มะม่วงมีเก่าโบราณ เก่าแก่ที่ว่าปู่ย่าตายายเขาเจ้าปลูกไว้พี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้ มันยังบ่ทัน ซึ่งพันธุ์เทือยังมีอยู่ โอ้กกนี้ก็ใหญ่ขนาดเลยทุกคนสูงขนาดเลย โอ้ตัวนก ตัวนกพี่น้อง อยู่ทางนี้นกนูมีหลายแห่งพี่น้อง ตัวนกตัวนู ปีกายปีก่อนนั้นบ่ตัวนั้น เที่ยวไปเที่ยวมาทางนี้เนี่ยทุกคนพี่น้อง เที่ยวไปเที่ยวมาไป นอนอยู่บ้านพุ่นเกือหมู่ ตอนเช้ามาตะแลงเมื่อ แต่ว่าปีนี้บ่ได้มาเที่ยว ปีการ มาโต้กลับไปกลับมาทางนี้เห็นกาห้องหลายพี่น้อง ก็ห้องนี้ไปตอนเช้านี่ เห็นฮอดสองสามตัวบางทีฮอดเห็นฮอดสี่ห้าตัวพุ่นพี่น้องหลายขนาดเลย อันนี้เลยพี่น้องเป็น นะ ชิ้นส่วนของบ้านคนโบราณตัวนี้จะเป็นเกลียวเกลียวเอาไว้บนไม้เลย มาใส่บนต้นไม้เลยใหญ่เดี๋ยวนี้ สุดยอดแฮะ ตอนนี้จะเป็นป่ามะกล้วยพี่น้อง เป็นป่ากล้วย บางปีก็หลายขนาดเลย เอามาใส่ เฮ็ดลาบเฮ็ดซอย แซ่บขนาดเลย อ้าพี่น้องคุยหนูผูก ใหญ่ขนาดเลย สุดยอดเลย ป้าทุกคนเมืองแต่หอยก็ห้องกินของปีนะทุกคน ของพี่จะว่าเละมึงเลย ของได้ขนาดเลยทุกคนอยู่บนนี้นะ นี่พี่น้องเบิ่งแต่หอยกินเข้ามัน สุดยอดเลย หอยคุดก็ก็ได้พี่น้อง ตัวกระหอกกระแตสัตว์ป่า นกงู ป่าไม้ธรรมชาติก็ถือว่าจบอยู่บนนี้เลยทุกคนเพราะว่าเป็นสวนอนุรักษ์ อนุรักษ์ไว้แล้วเดี๋ยวนี้เป็นป่า เป็นป่าแก่สัตว์ป่า ยังก็มีไล่พี่น้องครับขนาดเลย โอ้พี่น้อง เบิ่งไม้กงนี่ใหญ่ขนาดเลย ป่าไม้ธรรมชาติก็ อุดมสมบูรณ์ขนาดเลยทุกคน ปกติ ฤดูฝนก็น้ำมันน้องเลยพี่น้อง แรงน้ำก็มีหลาย ไม้กกได้ก็เป็นแต่กกใหญ่ๆพี่น้อง กกใหญ่ๆกกสูงๆเลย ດຽວນີ້ກໍເລີ່ມເດີນທາງ อ๋อเดินทางได้ດົນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄດ້ໄດ້ສະປາຍສາມສິບນາທີແລ້ວ ກໍໃກ້ຈະຮອດຫ້ວຍບ່ອນທີ່ເຮົາຈອດລົດໄວ້ນັ້ນແຫຼະ ດຽວຈະລົງໄປອີກ ນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ດຽວນີ້ເຮົາກໍມາໃກ້ຈະຮອດຫ້ວຍແລ້ວ ໃກ້ຊິຮອດບ່ອນຫ້ວຍແລ້ວ ວັນນີ້ກໍມີອີກແຍກໜຶ່ງເຂົ້າມາໃນນີ້ ເຂົ້າມາໃນນີ້ເລີຍ ເຂົ້າໄປໃນແລ້ວອອກຢູ່ບ່ອນເມື່อກີ້ເຮົາຂຶ້ນມາຮອດອ່າບ່ອນ ບ່ອນອ່າຈະຂຶ້ນມາຮอดບ່ອນທາງແມ່ນທາງເສັ້ນນ້ອຍເສັ້ນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມັນແຍກໄປແຍກມາ ມັນມີຫຼາຍທາງແຍກ ໂອ້ໄມ້ນີ້ກໍຍາກຂະໜາດເລີຍ ກົກແດກກໍມີແຕ່ກົກງ່າຍໆພີ່ນ້ອງ ຢູ່ສວນໂຮງແຮມນີ້ເລີຍ ດຽວນີ້ກໍມາໃກ້ຈະຮອດຫ້ວຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍັງອີກໜ້ອຍດຽວ อยู่วันนี้มันมีสองสองห้วยเด้อพี่น้อง มันมีห้วยน้อยแล้วก็ห้วยใหญ่ ห้วยน้อยเข้ามาไหนห้วยใหญ่ก็อยู่อยู่ใต้พุ่นเลย อยู่เลยปลายข้อห้ามยังก็อยู่นี่พี่น้อง อยู่หน้านี้ก็มีอีกอย่างนึงขึ้นมาเถิงนี้ เถิงนั้นก็เป็นบ้านเก่าเลยพี่น้องนี่เถิงยังก็ยังมีประชาชนอาศัยอยู่บ้านนั้นอยู่ นี่เลยเราจะข้ามห้วยนี้ไป ห้วยนี้ก็เป็นห้วยซอยนี่พี่น้อง นี่ก็เป็นห้วยน้ำห้วยซอยนั่นเอง โอ้โหทุกคนอยู่ห้วยน้ำเย็นขนาดเลย ว้าว น้ำโคตรเย็น ความเย็นบ่ให้ว่าเลยจังสิอาบน้ำได้หรือบ่ นี่ทุกคนเราก็มาฮอดรถจักรนี่แล้ว มาฮอดรถจักรของเราแล้วเดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้วพี่น้อง จะกลับไปบ้านไปเลย โอเคพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็มาฮอด รถที่เราจอดปะไว้นั่นแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะได้ เดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้อง ในวันนี้นั้นก็พาพี่น้องทุกคน มาเที่ยวชมเบิ่ง สวนอนุรักษ์ยาพื้นเมืองที่บ้านห้วยซอยพี่น้องที่บ้านห้วยซอยบ้านจอมดอยห้วยซอยนี่แหละสำหรับวันนี้ก็พาทุกคนมาที่สุดเพียงเท่านี้ผิดพลาดบ่ได้ประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเอาไว้เจอกันในมื้อหน้าสำหรับมื้อนี้สบายดี